พลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับในการปรุงอาหารนะครับหลายๆคนจะมีความเชื่อว่าวัตถุดิบส่วนประกอบยิ่งเยอะเยอะเกินสัก10อย่างเนี่ยครับจะยิ่งอร่อยนะครับแต่วันนี้ผมจะลดส่วนประกอบของเราให้เหลือเพียงแค่5อย่างเพราะเมนูในวันนี้นะครับล้วนเป็นเมนูคาวหวานแสนอร่อยที่ใช้ส่วนประกอบเพียงแค่5อย่างเท่านั้นครับส่วนประกอบ5อย่างจะทำอะไรได้บ้างพบกับเมนูพลัง5กันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกนะครับเราจะมาทำ mashed potato กันนะครับหรือมันบดนั่นเองแต่มันบดสูตรนี้จะพิเศษนิดนึงครับให้เป็นทางเลือกของคนที่ชอบมันบดนะครับผมจะทำมันบดมะกอกดำและชีสนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบกันก่อนนะครับสำหรับส่วนประกอบแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือเรื่องของมันฝรั่งนะครับเราจะต้องเอามันเนี่ยไปต้มให้สุกดีซะก่อนนะครับซึ่งในการต้มมันผมแนะนำนะครับเราต้มทั้งเปลือกแบบนี้เลยจะทำให้ได้รสชาติของมันบดที่ดีที่สุดนะครับส่วนประกอบต่อมานะครับเราจะมีครีมครับผมอันนี้ก็เป็นครีมที่เราใช้ในการประกอบอาหารนะครับเราใส่ตัวนี้ครับนี่ก็เป็นพาสเล่นะครับซึ่งเป็นพาสเล่ในลักษณะแห้งครับปกติแล้วพาสเล่ตัวนี้จะเป็นพาสเล่ใบแบนนะครับที่เราใช้ปรุงอาหารสไตล์อิตาเลียนนะฮะซึ่ง จะหาซื้อยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดแบบแห้งเนี่ยครับจะใช้เมื่อไหร่ก็เอาออกมาจากตู้ได้เลยนะครับใส่ลงไปเลยครับประมาณ1ช้อนชาครับ แล้วก็นำพาสเล่ของเราเนี่ยนะครับมาตั้งไฟครับใช้ไฟไม่ต้องสูงนะครับ ความหอมของพาสเล่ก็จะได้ค่อยๆซึมเข้าไปในตัวครีมด้วยนะฮะ เอาละส่วนประกอบต่อไปที่เราจะเตรียมนะครับนั่นก็คือส่วนของมะกอกดำครับ มะกอกดำนะครับจริงๆแล้วผมต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะรับประทานดิบๆได้เลยนะครับแต่เมื่อเอามาประกอบอาหารก็จะทำให้อาหารของเราเนี่ยมีมิติเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้มะกอกดำตัวนี้ครับมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ลงในมันบดของเราด้วยครับเราใช้ทั้งหมด30 กรัมครับส่วนประกอบของมะกอกดำนะครับก็เพิ่มเนื้อสัมผัสให้กับมันบดของเราเดี๋ยวเรามาดูมันของเรากันดีกว่านะครับว่าสุกแล้วหรือยังวิธีการเช็คง่ายๆครับเราหยิบขึ้นมานะฮะเอามีดอันเล็กๆเนี่ยลองปักลงไปครับ โอเคถ้าเกิดเขามีแรงต้านเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าข้างในยังไม่สุกดีเมื่อเขาสุกแล้วนะครับเราตักออกมาเลยครับ ผมแนะนำนะครับว่าอย่าไปล้างน้ำนะฮะถ้าเผื่อล้างน้ำเนี่ย มันจะดูดน้ำเข้าไปนะครับทำให้มันของเราเนี่ยแฉะครับในขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาบดมันกันครับผมก็จะ ปอกมันนะครับเราต้องทนความร้อนนิดนึงฮะ เอามันเนี่ยครับวางบนนี้เลยครับ ลอกผิวง่ายๆครับเวลาที่มันร้อนเนี่ยนะครับ เอาละใส่ลงไปเลยครับในการบดมันเนี่ยเวลาที่เราบดมันตอนร้อนๆอยู่เนี่ยจะบดง่ายนะครับสำหรับที่บดมันนะครับแบบทั่วๆไปนะครับที่เรานิยมใช้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็จะกดๆลงไปให้มันแหลกใช่ไหมครับหรือแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบเล็กหน่อยนะฮะ หรืออันนี้นะครับอาจจะไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่นักจะเป็นเหมือนตะแกรงนะครับแล้วเราก็กดให้ผ่านร่องเหล่านี้นะครับจะได้มันบดที่ละเอียดนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งนะครับก็ใส่เข้าไปนะฮะเวลาที่เราหมุนมันก็จะปาดผ่านร่องเล็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเรียกว่า potato ricer ครับเราใส่มันลงไปแล้วเราก็กดผ่านรูนี้นะครับมันก็จะบดให้เนียนดีนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราใช้วิธีการง่ายๆครับ ผมจะใช้ที่บดมันแบบนี้นะครับบดไปเลยครับ เห็นป่ะครับเวลาที่เราไม่ล้างน้ำเนี่ยเนื้อมันข้างในจะแห้งมากนะครับการที่แห้งมากเนี่ยมันทำให้ทำไมครับมันทำให้เราสามารถใส่ของเหลวอย่างอื่นเข้าไปเพิ่มได้นะครับเช่นเนยเช่นครีมที่เราจะใส่ลงไปครับ ละตอนนี้ครีมของเราก็ร้อนดีนะครับอุ่นๆฮะการที่ครีมร้อนก็จะทำให้เจ้า พาสเล่ที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับส่งกลิ่นหอมออกมาด้วยเราใส่ลงไปทีละครึ่งครับ ใส่เพิ่มได้เลยนะครับ ดูเหมือนครีมค่อนข้างจะเยอะนะฮะไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวมันเขาจะซึมเข้าไปทั้งหมดเลย เอาละครับเราได้มันบดที่มีเนื้อนุ่มทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่พระเอกของเราลงไปครับมะกอกดำ สูตรนี้ผมจะไม่ปรุงด้วยเนยนะฮะแต่ผมจะเพิ่มความรสชาติเค็มแบบกลมกล่อมนะครับแล้วก็ความมันด้วยชีสพาร์เมซานครับ ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่อร่อยกว่ามันบดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วล่ะครับเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมเราก็ใส่จานสวยๆแต่งด้วยมะกอกเล็กน้อยนะครับถ้ามีใบพาสเล่หรือใบอะไรสวยๆเราปักลงไปนิดนึงก็ได้นะฮะเพิ่มสีสันเล็กน้อยและนี่ก็คือมันบดมะกอกดำและชีสครับ เป็นรสชาติที่เอาใจคนชอบขนมไทยนะครับเมนูนี้ผมจะทำขนมแนวฝรั่งแต่มีรสชาติแบบไทยครับผมจะทำพุดดิ้งขนมปังฟักทองแกงบวชนะครับ ส่วนประกอบที่เราต้องการแน่นอนก็มีทั้งขนมปังนะครับแล้วก็มีทั้งกะทิวันนี้พิเศษนิดนึงนะครับกะทิที่ผมใช้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราจะทำอะไรที่มีส่วนประกอบที่น้อยใช่ไหมครับเราก็ต้องคิดถึงตัวช่วยที่ดีที่สุดครับกะทิที่ผมใช้เนี่ยเป็นกะทิที่มีกลิ่นหอมของใบเตยแล้วดังนั้นจึงทำให้เราไม่ต้องมากังวลนะครับว่าเราต้องหาใบเตยมาเป็นส่วนประกอบนะครับในการให้กลิ่นที่หอมครับเขย่านิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่หม้อตั้งไฟครับ ก็ตั้งไฟนะครับใช้ไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะฮะผมใส่เกลือเล็กน้อยครับ ขนมปังที่วันนี้ใช้นะครับจะเป็นขนมปังที่มีลักษณะแผ่นหนาครับผม เวลาที่เรานำมาใช้ทำเป็นเบรดพุดดิ้งจะออกมามีหน้าตาที่สวยงามครับห่อหนึ่งของเขามีมา5แผ่นเราใช้3แผ่นนะครับ ขนมปังตัวนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือความ นุ่มนะฮะนุ่มเบาแล้วก็ความหนาของเขานะครับหั่นครึ่งนะครับผมแล้วเราก็หั่นเป็นท่อนๆลักษณะนี้ครับเวลาที่เราหั่นเนี่ยนะครับเราควรจะใช้มีดที่ใช้สำหรับขนมปังนะครับ ตัวขนมปังจะได้ไม่ยุบครับส่วนต่อมาก็ได้แก่ตัวฟักทองนะฮะก็หั่นเป็นชิ้นสวยงามครับ ผมจะใช้ทั้งผิวเลยนะครับดังนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดนะฮะ ให้สะอาดดี ตัวของผิวฟักทองเวลาที่นำไปอบให้สุก ก็รับประทานได้นะครับใส่ขนมปังลงไปก่อนครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็แทรกตัวนะฮะไปด้วยเจ้าฟักทองเนี่ยครับแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับมาดูส่วนประกอบที่เหลือนะฮะ เราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับไข่แดงครับผมอย่างเดียวนะฮะ4ฟองครับผมจะเอาไข่แดงเนี่ยครับขยำกับน้ำตาลมะพร้าวก่อนครับ ขยำขยำขยำนะครับ พอทุกอย่างละลายดีแล้วนะครับเราค่อยใส่ไข่ไก่ที่เหลือลงไปครับซึ่งเป็นไข่ไก่ทั้งฟอง แล้วก็ผสมให้เข้ากันครับ เอาละครับ เราจะใส่กะทิตอนนี้ร้อนดีแล้วนะครับยกออกจากความร้อนครับผมใส่กะทิลงไปช้าๆนะครับ คนให้ส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับ เอาละครับเอาส่วนผสมนะฮะใส่ลงไปในถ้วยครับที่เราเตรียมไว้แล้วก็ขนมปังที่เราเตรียมไว้ครับ เราต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผมราดลงไปเต็มๆละ พักไว้สักประมาณ5นาทีนะครับ มันจะยุบลงไปเยอะเลยทีเดียวครับเพราะว่าขนมปังจะดูดตัวคัสตาร์ดเข้าไป เนี่ยนะครับหลังจากที่เราพักไว้นะครับแป๊บเดียวเอง แห้งเลยนะฮะ เพราะขนมปังดูดตัวคัสตาร์ดนะครับเราก็นำกลับมาเติมเพิ่มอีกครั้งครับ เอาละ เราพักไว้จนขนมปังเขาดูดตัวคัสตาร์ดเข้าไปดีนะครับแต่งด้านบนนิดนึงครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าอบครับ ในการนำเข้าอบนะครับเราตั้งไฟไว้ที่180 องศานะครับเราจะอบโดยวิธีการที่เขาเรียกว่าเบงมารีนะครับคือการอบในน้ำครับซึ่งน้ำที่เราใช้เพื่อการประหยัดเวลาเราควรจะใช้เป็นน้ำร้อนนะฮะใส่ลงไปเลยครับให้น้ำสูงประมาณครึ่งหนึ่งของเจ้า ถ้วยของเรานะครับ ถ้วยอบประเภทนี้เขาเรียกว่าแรมเมกินนะครับในการอบนะครับเราจะอบเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับ15 นาทีแรกเนี่ยผมจะเอาฟอยล์คลุมไว้หลวมๆนะครับเพื่อไม่ให้สีของขนมของเราเนี่ยเข้มเกินไป พอ15 นาทีหลังเดี๋ยวเราค่อยเอาฟอยล์ออกครับพุดดิ้งขนมปังฟักทองแกงบดของเราก็พร้อมเข้าเตาอบแล้วครับ15 นาทีผ่านไปนะครับครึ่งทางเราจะเปิดฟอยล์ด้านบนออกนะฮะแล้วก็ อบต่อครับผม ให้หน้าด้านบนเนี่ยมีสีที่สวยนะครับออกสีน้ำตาลนิดๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้หน้าของเราก็จะมีสีน้ำตาลนิดๆนะฮะสวยงาม คิ้วออกมาเบาๆนะครับ เราสามารถรับประทานอุ่นๆร้อนๆแบบนี้อุณหภูมิห้องหรือว่าจะรับประทานแบบเย็นๆก็ได้นะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนประกอบเพียงแค่5อย่างเท่านั้นครับพุดดิ้งขนมปังฟักทองแกงบวช เวลาที่เราทำอาหารนะครับเราไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์ตลอดเวลานะครับอย่างในเมนูนี้เนี่ยผมมีตัวช่วยที่ดีหลายตัวเลยครับเมนูนี้ที่เรากำลังจะทำนะครับเป็นพายในรูปแบบของคาวนะครับมีชื่อว่า เทิร์นโอเว่อร์ไก่และถั่วลูกไก่ในเพสโต้นะครับ เพสโต้คืออะไรครับเพสโต้เนี่ยก็คือซอสชนิดหนึ่งนะครับซึ่งปกติเราจะทานกับพาสต้านะครับมีส่วนประกอบของโหระพาแบบอิตาเลียน pine nut น้ำมันมะกอกกระเทียมแล้วก็ชีสพาร์มิซานนะครับซึ่ง 5-6 ส่วนประกอบเนี่ยอยู่ในซอสตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับดังนั้นถือว่าเรามีตัวช่วยที่ชูรสให้เมนูของเราอร่อยอย่างแน่นอนนะครับส่วนประกอบต่อไปนะครับก็ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีไก่ย่าง เหลืออยู่ในตู้เย็นหรืออะไรเนี่ยนะครับเราสามารถนำมาแปรรูปได้ง่ายๆนะครับวันนี้ผมใช้ไก่ย่างนะครับในการเป็นส่วนประกอบ1ส่วนที่จะเป็นตัวไส้ของ เทิร์นโอเวอร์ ของเรานะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งที่ผมจะใส่ลงไปนะครับก็คือถั่วลูกไก่อันนี้เนี่ยผมใช้แบบกระป๋องที่ต้มสุกแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดเรามาต้มเองก็ใช้เวลานานนิดนึงเคล้ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้ของเรานะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปรุงรส เราจะใช้เพสโต้ครับที่เมื่อกี้ผมบอกไว้นะฮะ ใส่ลงไปเลยครับผมประมาณสัก4ช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็คนให้ทั่วดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะอันนี้ก็จะเป็นไส้ของ Turnover ของเรานะครับ Turnover คืออะไรตามมาด้านนี้เลยครับ Turnover เป็นรูปแบบหนึ่งของพายนะครับซึ่งเราใช้แป้ง Puff Pastry นะครับแป้ง Puff Pastry เนี่ยก็จะมีลักษณะนี้นะฮะ แนะนำว่าให้ซื้อเอาเลยดีกว่านะครับง่ายมากแป้ง Puff Pastry นะครับปกติจะมีขายตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ ซื้อมาได้เลยนะฮะเป็นแป้งชั้นครับเดี๋ยวเราก็จะมารีดแป้งให้มีความหนาประมาณสัก 2 มิลนะครับ เวลาที่เราซื้อมานะครับเขาจะปกติจะอยู่ในช่องแช่แข็ง เราจะต้องนำมาพักในช่องธรรมดาก่อนนะครับสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งแป้งนะครับ ออกมาเป็นประมาณ 8 ส่วนครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ไข่ไก่ซึ่ง ต้องบอกว่าเป็นส่วนประกอบอย่างที่ 5 ของเรานะครับ ตีให้แหลกดีครับ แล้วกรองนิดหนึ่งนะครับ ให้ได้เนื้อไข่ไก่ที่เนียนครับ เอาไส้ที่เราได้ทำไว้นะครับ มาใส่ลงไปนะครับ เอาน้ำเปล่านะครับทาขอบๆนะฮะตัวแป้งแล้วก็พับปิดครับ ใช้ส้อมนะครับ กดให้แป้งติดกันครับ วางบนถาดอบครับผมเสร็จแล้วนะครับก็เอามาทาลงบนหน้า turnover ของเราครับตอนนี้เตาอบเราเปิดอยู่ที่170 องศานะครับเวลาที่เรานำเข้าอบเนี่ยนะฮะมันจะมีพวกไอน้ำที่ขึ้นมานะครับเราต้องเจาะรูเขานิดหนึ่ง ก็แล้วแต่รูปแบบที่เราชอบเลยนะครับ เพื่อให้ไอน้ำระบายออกได้นะครับพร้อมเข้าเตาอบแล้วครับผม turnover สูตรนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ เพียงแค่ 20 นาทีก็ร้อนๆพร้อมรับประทานแล้วครับ สีสวยแล้วฮะโอ้โห เปิดตู้ออกมานี่จะต้องบอกว่ากลิ่นของเพสโต้หอมมากๆครับ เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะรับประทานและนี่ก็คือเมนู เทิร์นโอเว่อร์ไก่และถั่วลูกไก่ในเพสโต้ครับ คุกกี้มะพร้าวไส้ช็อกโกแลตครับฟังชื่อแล้วดูหรูหรานะฮะ ส่วนประกอบเนี่ย5อย่างอยู่ด้านหน้าผมเลยเราก็จะมีมะพร้าวป่นๆแบบนี้นะครับมีน้ำตาลทรายมีไข่ขาวมีครีมมีช็อกโกแลตหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเริ่มทำกันเลยดีกว่าตอนนี้นะครับผมเปิดเตาอบไว้180 องศาครับตัวมะพร้าวป่นตัวนี้เราก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านที่ ขายพวกส่วนประกอบอุปกรณ์ทำเบเกอรี่ครับเราใส่ลงไปผสมกับน้ำตาลทรายครับ ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องตีหรืออย่างใดอะไรเลยครับเคล้าให้เข้ากันครับให้น้ำตาลเนี่ยกระจายทั่วๆตัวมะพร้าวครับ มะพร้าวแบบนี้จะไม่หวานนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมไปเจอแบบที่เขาเคลือบน้ำตาลมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ให้ลด ส่วนประกอบของน้ำตาลลงสักครึ่งหนึ่งครับ กระจายทั่วดีแล้วครับส่วนประกอบต่อมาไข่ขาว100 กรัมใส่ลงไปตรงกลางครับผมไม่ต้องตีให้ฟูแต่อย่างใดนะครับคนจากตรงกลางครับผมเราจะใช้ไข่ขาวเนี่ยเป็นแค่ตัวเชื่อม ให้มะพร้าวติดกันครับเป็นชิ้นได้ แล้วก็จะนำไปอบเป็นคุกกี้ชิ้นเล็กๆครับไม่มีผงฟูไม่มีส่วนประกอบอื่นใดนะครับมีเท่านี้เองจริงๆค่อยๆปาดนะครับให้ส่วนประกอบเนี่ยติดกันดีครับปาดไปเรื่อยๆนะครับให้ไข่ขาวกระจายทั่วดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอัดเป็นชิ้นๆนะครับถาดอบครับผม แล้วก็อย่าลืมรองด้วยแผ่นซิลิโคนหรือกระดาษไขก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยที่มีนะฮะ ง่ายๆนะครับเราใช้พิมพ์ที่มีลักษณะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดคุกกี้ที่เราต้องการเลยครับของผมต้องการไม่ใหญ่มากนะครับเราตักส่วนประกอบขึ้นมานะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็หาหลังช้อนหรืออะไรก็ได้นะครับมากดให้แบนๆ ลักษณะนี้นะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆครับ ได้จำนวนชิ้นออกมา20ชิ้นนะครับ ความร้อนจะทำให้ตัวไข่ขาวสุกนะครับแล้วมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะยึดเกาะกันดีเราจะได้สีน้ำตาลอ่อนๆจากตัวน้ำตาลนะครับที่มีอยู่ในส่วนผสมของคุกกี้ครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวไส้อร่อยๆกันเลยดีกว่าครับ ผมใช้ครีมนะครับ60 มิลลิลิตรหรือ4ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในหม้อนะครับ แล้วเราก็ตั้งไฟใช้ไฟอ่อนๆนะครับในขณะเดียวกันช็อกโกแลตนะฮะ เวลาที่เราทำขนมอาหารที่มีส่วนประกอบน้อยๆนะครับนั่นหมายความว่าส่วนประกอบทุกส่วนประกอบมีความสำคัญหมดครับสำหรับตัวไส้เนี่ยเราจะมีแค่ครีมแล้วก็ช็อกโกแลตเท่านั้นดังนั้นเลือกช็อกโกแลตที่คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับผมเองนี่เป็นช็อกโกแลตที่มาจากสวิส ตัวโกโก้นะครับมีทั้งหมด 70% นะฮะก็รสค่อนข้างจะเข้มข้นทีเดียว เราจะสับช็อกโกแลตให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะละลายได้ง่ายครับ ปกติแล้วช็อกโกแลตนะครับเขาจะ ละลายค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะฮะเอาละเรียบร้อยนะครับ กลับมาดูที่ครีมนะครับ พอครีมของเรานะครับเนี่ยฮะเริ่มเดือดนะครับ เรายกออกจากความร้อนได้เลยนะครับ ใส่ช็อกโกแลตลงไปครับผม ความร้อนจากครีมนะครับก็จะละลายช็อกโกแลตลงไปอย่างช้าๆครับผมแล้วเราก็คนนะครับให้ช็อกโกแลตแล้วก็ครีมเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะจะออกมาลักษณะนี้นะครับตอนนี้เนี่ยยังเหลวๆอยู่เพราะว่าส่วนประกอบของเรายังอุ่นๆนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปพักในตู้เย็นสักประมาณ5นาทีนะครับให้เขาข้นขึ้นแต่ตอนนี้คุกกี้ของเราที่อยู่ในเตาอบใช้ได้แล้วครับ ผมจะทิ้งไว้บนถาดอบแบบนี้นะครับเราไม่ต้องตักขึ้นมานะฮะถ้าเผื่อเราหยิบขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่ามะพร้าวเขาเป็นเกล็ดเล็กๆใช่ไหมครับเขาจะแตกออกจากกันเราจะทิ้งบนถาดให้เขาเย็นลงบนถาดแบบนี้ครับใช้เวลาประมาณ20นาทีครับ เอาละครับหลังจากแช่ตู้เย็นนะฮะช็อกโกแลตของเราแข็งประมาณนี้นะครับประมาณครีม เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ไส้นะครับถ้าอยากใส่ให้ง่ายก็ใช้ถุงบีบนะครับถ้า ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับใช้ช้อนชาค่อยๆตัก เอาฝาด้านหนึ่งนะครับลงไปปิดครับผม เอาละครับคุกกี้มะพร้าวไส้ช็อกโกแลตของพลพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับและนี่ก็คือบทพิสูจน์นะครับว่าเมนูอาหารอร่อยๆหน้าตาดีไม่จำเป็นต้องมีส่วนประกอบที่เยอะแยะมากมายครับพบกับเมนูพลัง 5 ของเราอีก 4 เมนูได้ในวันพรุ่งนี้นะครับแต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ แฟนๆ YouTube แฟนๆพลพรรคนักปรุงไม่อยากจะพลาดรายการของเรานะครับง่ายมากเลยครับกดปุ่มนี้เลยครับ